รู้ไหมคะว่าผู้สูงวัยต้องดูแลดวงตายังไง ไปฟัง หก เคล็ดลับนี้กันค่ะ ดวงตาเป็นอวัยวะหลักสำคัญไม่แพ้อวัยวะอื่นๆในร่างกายนะคะ ก็เหมือนอวัยวะอื่นๆที่จะเสื่อมไปตามสภาพร่างกายและอายุ โดยเริ่มเสื่อมตามอายุตั้งแต่ สี่สิบ ปีขึ้นไปค่ะ ยิ่งอายุมากขึ้นจะพบความเสื่อมและโรคดวงตาได้มากขึ้น วันนี้สูงวัยใจแซ่บจะมาบอกหก เคล็ดลับวิธีดูแลรักษาสุขภาพตาในผู้สูงอายุให้ทุกท่านได้นำเอาไปใช้กันค่ะ หนึ่ง ตรวจสุขภาพดวงตาเป็นประจำทุกปี ดวงตาเป็นหนึ่งอวัยวะที่ซับซ้อนและอาการระยะเริ่มแรกเนี่ยมักจะไม่แสดงอาการค่ะ การเข้ารับการตรวจสุขภาพดวงตากับจักษุแพทย์จะช่วยค้นหาสิ่งผิดปกติที่ซ่อนอยู่ด้านในของดวงตาที่ไม่สามารถมองได้ด้วยตาเปล่า และยังไม่แสดงอาการออกมานะคะ เพื่อเป็นการป้องกันรักษาได้ทันท่วงทีค่ะสอง หมั่นสังเกตอาการต่างๆที่ผิดปกติต่อดวงตา เพราะอาจจะเป็นสัญญาณเตือนของโรคต่างๆได้นะคะ เช่นตาแห้ง เกิดจากการจ้องมองคอมพิวเตอร์สมาร์ทโฟนเป็นเวลานาน โรคต้อกระจก ส่วนมากจะพบในผู้สูงอายุที่มีอายุ ห้าสิบ ปีขึ้นไป โรคจอประสาทตาเสื่อม จะสูญเสียการมองเห็นอย่างรวดเร็ว และเป็นสาเหตุสำคัญของอาการตาบอดเลยล่ะค่ะ สาม รับประทานอาหารที่มีประโยชน์สม่ำเสมอ ทานปลาที่อุดมไปด้วยโอเมก้าทรีนะคะ ดื่มน้ำเปล่าอย่างน้อย แปด แก้วต่อวัน สี่ค่ะให้สวมใส่แว่นกันแดดทุกครั้งเมื่ออยู่กลางแจ้งนะคะ แว่นกันแดดควรจะมีคุณสมบัติป้องกันรังสี ยู วี เอ นะคะ ได้อย่างน้อย เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ และรังสี ยู วี บี อย่างน้อย เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เพื่อป้องกันภัยร้ายจากแสงแดดต่อสุขภาพดวงตาค่ะ ห้า การใช้น้ำตาเทียมให้เหมาะสมนะคะ เพื่อช่วยหล่อลื่นดวงตา ให้ผิวดวงตาชุ่มชื้นจากอาการตาแห้ง ช่วยบรรเทาอาการแสบตา ระคายเคืองกระจกตาถลอก หรือว่าลดอาการอักเสบของแผลที่กระจกตาจากอาการตาแห้งได้ด้วยค่ะ หก การออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอนะคะ ช่วยส่งผลดีให้กับสุขภาพร่างกายและจิตใจ รวมถึงการลดความเสี่ยงต่อการเกิดโรคเบาหวาน ไขมัน และน้ำตาลในเลือดสูงค่ะ ซึ่งเป็นปัจจัยก่อให้เกิดโรคต่างๆ รวมถึงโรคที่เกี่ยวกับดวงตาค่ะ และยังเป็นหนึ่งในปัจจัยที่ก่อให้เกิดการสูญเสียต่อการมองเห็น ฉะนั้นนะคะ การออกกำลังกายอย่างพอเหมาะและสม่ำเสมอจะมีส่วนช่วยลดความเสี่ยงของโรคภัยต่างๆ ที่อาจเกิดขึ้นกับดวงตาได้ค่ะ ดังนั้นนะคะ เราจึงควรจะระวังใส่ใจรักษาสุขภาพตา หมั่นสังเกตอาการผิดปกติ ตรวจสุขภาพตาอย่างสม่ำเสมออย่างน้อยปีละหนึ่งครั้งค่ะ จะได้ทราบภาวะของตา ถ้าพบความผิดปกติในช่วงแรกนะคะ จะได้ป้องกันรักษาได้อย่างเหมาะสม หรือว่าชะลอความเสี่ยง ป้องกันการสูญเสียดวงตาได้อย่างถาวรค่ะ ถ้าชอบสาระดีๆแบบนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์ และกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้สูงวัยใจแซ่บด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันค่ะ